สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทย เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดรไมเออร์ วันนี้ครับผู้เข้าแข่งขันของเราชนะมาแล้วสามครั้งนะครับสะสมเงินอยู่ สามหมื่นห้าพัน บาทวันนี้เขาจะเลือกดวลกับใครมาลุ้นกับคุณกุ้งสุทธิราชอาสยามกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนแรกบอกตื่นเต้นนะแหมแหมมาเวทีเราเอ๊ะไม่ค่อยคุ้นเคยแต่ชนะไปแล้วสามคน
คือต้องบอกว่าไอ้เราตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ผมว่าที่ยืนอยู่รอบๆผมเนี่ยก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันหรอก
เออ อ๋อเขาก็ตื่นเต้นกว่าเราเหมือนกันนะ
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
อ่ะผมผมไม่ตื่นเต้นผมไม่ตื่นเต้น
เออเอาละสิ
นะครับ
พอตอนพอตื่นเนี่ยผมนั่งก่อน ไม่เต้น คนบ้าที่ไหนตื่นนอนมาเต้น ไม่มีตื่นมาต้องนั่งก่อนครับผมแล้วเดี๋ยว
เออ
อ๋อ
ค่อยลุกขึ้นมาเต้น
อ๋อ
เออ
อันนี้ไม่ว่ากัน
ไม่ลืมตาก่อนเหรอครับตื่น
อ่ะ
ตื่นไม่ลืมตาก่อนเหรอครับ
อันนี้ก็ได้แต่นี่ไม่ฮาแต่หน้าโมโห
เอาล่ะคุณกุ้งดวลมาแล้วสามครั้งรู้สึกจะเลือกแต่สุภาพสตรีหมดเลย
ครับผม ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกมันถูกโฉลกครับ
เอาเลยคุณพูดอย่างนี้นี่สุภาพสตรีที่เหลือนี่เขา หวั่นๆเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับ
เออวันนี้ มีในใจหรือยังว่าจะเลือกใคร
ยังครับ
ยัง
ยังครับ
เอาล่ะไปลุ้นกันตรงนั้น
แต่ขอขอสบสายตาก่อน
วันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ กุ้งสุทธิราชอาสยาม หันไปมองรอบๆเลยครับเจ็ดนักสู้ที่เหลือคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่สี่ของคุณครับ หมายเลข
หมายเลข เก้าครับ
หมายเลขเก้าครับ เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะกบนางสาวนงเยาว์ท้วมพงศ์ค่ะหัวหน้าแผนกการตลาดสหกรณ์การเกษตรเมืองแปดริ้วจำกัดค่ะ
โอ้เป็นหัวหน้าสหกรณ์นะเอาล่ะคุณกุ้งเขาเลือกดวลกับคุณกบเป็นคนที่สี่มีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหม
กบนะคะอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำแต่พี่กุ้งเหมาะกับอยู่ใต้หลุมมากกว่านะคะ
เฮ้ย เขาฝังกุ้ง
และเป็นเป็นสัตว์เหมือนกันด้วย
อ่า
เออ
กุ้งกับกบ
กุ้งกุ้งกับกบ
ใช่ถ้าเกิดหลุดจากกุ้งกับกบเป็นไรครับ
เป็นเอาเป็นเสือกับปลาครับผม
โอ้โหการดวลระหว่างคุณกุ้งกับคุณกบใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาลุ้นกันและนี่คือการดวลครั้งที่สี่ของคุณกุ้งสุทธิราช นี่คือก้าวที่สี่สู่เงินล้านของคุณกุ้งสุทธิราชนะครับส่วนคุณกบนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาลุ้นกันครับว่ากุ้งกับกบใครจะเป็นผู้ชนะคำถามแรกเริ่มที่คุณกบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ส่วนของร่างกายที่ต่อศีรษะกับตัว
คอค่ะ
ถูกต้องครับคอ มาทางคุณกุ้งสุทธิราชครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ โคนของต้นไม้ที่ลำต้นถูกตัดหรือหักลงแล้วถูกต้องครับต่อ
ต่อ
ไปต่อกันที่คุณกบกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเสียงวัวร้อง
มอค่ะ
ถูกต้องครับมอ มาทางคุณกุ้งสุทธิราชยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ กลุ่มของต้นไม้ที่เกิดจากต้นหรือเง่าเดียวกัน
กอ
ถูกต้องครับกอ ไปต่อที่คุณกบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พูดให้เขา
ขอค่ะ
ให้สิ่งที่ต้องการถูกต้องครับขอนะครับวิงวอน มาทางคุณกุ้งครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ เส้นใยที่ทำจากเปลือกไม้บางชนิด
ยอมอ
เร็วครับ
รอ
เส้นใยที่ทำจากเปลือกไม้บางชนิด เร็วครับ เร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาครับเร็วนะ
ขอ
ไม่ใช่ครับ เร็วครับเร็วครับผ่านได้ครับ
ผ่านครับ
ผ่านนะครับไปที่คุณกบครับเส้นใยที่ทำจากเปลือกไม้บางชนิดถูกต้องครับปอครับ
ปอค่ะ
เอาละสิ คุณกุ้งสุทธิราชที่ยังไม่เคยใช้ตัวช่วยมาเลยในการดวลมาสามครั้งที่ผ่านมาต้องมาใช้ครั้งแรกเรียบร้อยแล้วและคุณกบสามารถตอบได้ด้วยเอาละ เกิดอะไรขึ้นกับคุณกุ้ง
ช็อตช็อตครับช็อต
ช็อตแล้วตอนนี้
ช็อต
ไม่ช็อตดิบอก
โอ้โห เอาละครับใช้ตัวช่วยครั้งแรกไปเรียบร้อยแล้วเหลืออีกสองครั้งตั้งสติให้ดีครับคุณกุ้งสุทธิราชยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ
ครับ
เท่าที่ต้องการควรแก่ความต้องการถูกต้องครับพอ
พอ
ไปต่อกันที่คุณกบเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับสิ่งที่งอกขึ้นเหนือจมูกแรดแข็งเหมือนเขาสัตว์
นอค่ะ
ถูกต้องครับนอ
โอ้โหนิ่งมาก นิ่ง
มาทางคุณกุ้งสุทธิราชครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ คำกล่าวเพื่อเชิดชูถูกต้องครับยอ
ยอ
ไปที่คุณกบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อ่อนเปลี้ยเพลียใจ
ท้อแท้ค่ะ
ถูกต้องครับท้อแท้ มาทางคุณกุ้งครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ รบกวนเสาสี
อ่า พอลอ อซอ
รบกวนเสาสี
อ
เร็วครับ
นอชอ
นึกอะไรได้พูดออกมาครับ รบกวนเสาสีเร็วครับผ่านได้นะครับ
พอลอ
ผ่านได้ครับผ่านนะครับไปที่คุณกบครับ
ผ่านครับ โอ้ย
งอแงค่ะ
ยังไม่ใช่ครับรบกวนเสาสี นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
รบกวนเซาซีเหรอคะ
ไม่ใช่งอแงครับ
อ้อนออดอ้อนค่ะ
ไม่ใช่ครับเร็วครับ
ก็ไม่ใช่รบกวนเซาซีอ้า
รบกวนเสาสีนึกอะไรได้พูดออกมาเร็ว
รบกวนเซาซีช่วยด้วยช่วย
เร็วครับ
งอแงอ้อนแออ้อน
หมดเวลาครับ
เฮ้ย
นึกไม่ออก
เกือบจะถูกแล้วว่างอแงแต่มันไม่ใช่งอแงมันคือวอแว
โอ้โหยากยาก ยาก
มาเซาซีวอแวเราเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมเออมาวอแวคุณกุ้งแบบพยักหน้าเลยเออใช่ใช่และในที่สุดการดวลครั้งที่สี่ผู้ชนะได้แก่คุณกุ้งสุทธิราช
โอ้โหเสียดายพี่กบ
แต่เป็นชัยชนะที่
กระท่อนกระแท่นมาก
อยู่ๆต้องใช้ตัวช่วยไปถึงสองครั้งเลยทีเดียว ตอนแรกนึกว่าโอ้โห จะสบายสบายสำหรับคุณกุ้ง
ครับ
ดูอยู่ที่บ้านรู้สึกยังไง
ตอบได้หมดเลยค่ะ
ตอบได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
มายืนอยู่ตรงนี้ทำไมตอบไม่ได้
ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะวันนี้
ตื่นเต้นที่สุดมีอะไรอยากจะบอกคุณกุ้งหน่อยไหมครับ
ค่ะ พี่กุ้งทำฝันของแม่สลายแต่ยังไงก็ยังเป็นแฟนคลับอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ถ้าพร้อมเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ มาดูเงินค่าหัวที่คุณกุ้งจะได้รับกลับไปดีกว่าหนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท เสียไปสองตัวช่วย จะได้เงินกลับมา ห้าพัน บาท
สี่หมื่นแล้วสี่หมื่นแล้ว
ชนะสี่คนสะสมอยู่ สี่หมื่น บาทและเหลือนักสู้อยู่บนเวทีหกท่านครับ
ครับผม
ตอนนี้คุณเหลือตัวช่วยเพียงครั้งเดียว
ครับผม อ่า
ถ้าคุณชนะครั้งที่ห้าได้เดี๋ยวผมมีทางเลือกให้คุณเออเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าการเลือกครั้งนี้สำคัญกับคุณมากคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่ห้าของคุณครับ คุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่ห้าของคุณครับ
หมายเลขสามครับ
เฮ้ย
หมายเลขสาม เชิญแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงลิงโก้ครับผม พี่คิดผิดแล้วที่เลือกผมอ่ะ
แล้วครับ
พี่ต้องคงต้องกลับบ้านยินดีด้วยครับ
โอ้โห ไม่ผมเพราะถ้าเกิดผมจะกลับบ้านแล้วผมไม่ได้เล่นกับคุณเบลนี่ผมคงกลับไปแล้วนอนไม่หลับครับ
ทำไมฮะทำไม
ต้องต้องได้เจอเขาต้องได้
ต้องเจาะจงกับเขาเลยนะ
ชนกับเขาก่อนใช่ครับ
ทำไมสะดุดตาอะไรเขา
<laughs> ผมสะดุดที่ชุดเขานี่แหละครับ
นี่ นี่เขามาเล่นเกมหรือเตรียมตัวนอนครับเนี่ย
อันนี้เป็นแฟชั่น
จะใส่ slipper คือนอนได้แล้ว
แฟชั่นแฟชั่น
อ่า
ขาสั้นขาสั้น
เออนี่เป็นพี่ชายของคุณเฟี้ยวฟ้าว
ครับผม
โอ้โหคุณเฟี้ยวฟ้าวก็มารายการเราแล้ว
ครับ
นะครับ
แต่ได้ข่าวว่าแพ้
อ่าแต่ยืนอยู่สองคนสุดท้ายเลย
แต่ก็แพ้อยู่ดีครับ
ครับ แล้วคุณล่ะ
ผมเนี่ยจะชนะให้ดู
อ่า มาประกาศศักดิ์ศรีดีกว่า
เพลงนี้
ครับผม
จะชนะให้ดู
ครับ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนี่คือการดวลครั้งที่ห้าของคุณกุ้งสุทธิราชอาสยามครับ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะคำถามแรกเริ่มที่คุณเบลตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับภาชนะสำหรับใส่น้ำก้นสอบปากแคบกว่าโอ่ง
ตุ่ม
ถูกต้องครับตุ่ม มาต่อกันที่คุณกุ้งกันเลยครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ตัดอวัยวะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสืบพันธุ์ของเพศผู้ถูกต้องครับตอน
ตอน
ไปต่อที่คุณเบลครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับกิริยาที่แมลงวันมาเกาะสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ตอม
ถูกต้องครับตอม มาที่คุณกุ้งครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ แตกหนีไปคนละทิศละทางหนีไปอย่างไร้ทิศทาง
ตะเลิดครับ
ถูกต้องครับตะเลิดครับ มาต่อที่คุณเบลกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ รับรองรับแขก
ต้อนรับ
ถูกต้องครับต้อนรับ มาทางคุณกุ้งครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ หัวเรี่ยวหัวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆ
โต๊ะโผครับ
ถูกต้องครับโต้โผครับ มาต่อที่คุณเบลครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ตรงไปตรงมา
ตุกติก
ถูกต้องครับตุกติก กลับมาทางคุณกุ้งครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ไปที่นั่นที่นี่หลายแห่งไม่หยุดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
เอ่อ ตะตะแลงตลบ ไปเที่ยวไหน
ไปที่นั่นที่นี่หลายแห่งไม่หยุดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ตลอด
เร็วครับเร็วครับ
ตลาด
เร็วครับ
ตลาด
เร็วครับผ่านได้นะครับ
ตลาดผ่านครับ
ผ่านนะครับไปที่คุณเบลครับไปที่นั่นที่นี่หลายแห่งไม่หยุดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
อือหือตลอด
ไม่ใช่ครับ
ตลอด
ไม่ใช่ครับนึกอะไรได้พูดออกมาครับไปที่นั่นที่นี่หลายแห่งไม่หยุดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ตะ
เร็วครับ
ตะลุ่มตะล่อมตะล่อมตะล่อนตะล่อน
เร็วครับ ถูกต้องนะครับตลอดนะครับโอ้โห ตอบถูก ก่อนเวลานะครับตลอดนะครับ
โอ้โห
นี่แหละครับคุณเบลความรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกว่ามือชาครับผม
แล้วทำไมตอนคุณกุ้งเขาผ่านมาทำไมคุณเบลทำหน้าเหมือนแบบ เหมือนถูกหวยอย่างนั้นนะฮะ
ผมก็คิดว่าผมคิดว่าจะได้ไงพอผมตอบอ้าวไม่ใช่แล้วคืออะไรวะ
โอ้โหเอาละสิคุณกุ้งครับ ใช้ตัวช่วยครั้งสุดท้ายไปเรียบร้อยและคุณเบลสามารถตอบได้ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายเลยทีเดียวเอาล่ะการดวลครั้งนี้มีลุ้นแล้วครับ สงสัยต้องพักให้น้ำคุณกุ้งสักนิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันหลังเบรกโฆษณาครับ กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับอยู่ในการดวลครั้งที่ ห้า ของคุณกุ้งสุทธิราชกับคุณเบล โอ้โหเมื่อสักครู่นะครับคุณกุ้งต้องใช้ตัวช่วยครั้งสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วและคุณเบลสามารถตอบได้ด้วยตอนนี้ภาระหนักมาอยู่ที่คุณกุ้งแล้วครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคุณกุ้ง
ตอนนี้เราเสมอกันแล้วนะครับ
ครับ
ครับผมใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวก็รู้แล้วครับ
จากนี้ไปบอกเลยครับใครตอบไม่ได้ตกจากเวทีทันที
เอาแล้วไง
และคำถามต่อไปอยู่ที่คุณกุ้งสุทธิราชครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ภาพนี้หมายความว่า
เอ่อกล้วย ตก
ไม่ใช่ครับ
แก้ว
ดูดีๆครับ เร็วครับภาพนี้
ใบ ใบ ตอก
เร็วครับ
ต้นอ้อ
ไม่ใช่ครับ
ดอกอ้อดอกอ้อ
ไม่ใช่ครับหมดเวลาครับ เกือบจะถูกแล้วคุณเบลตอบได้ไหม
อืมอืม
เมื่อกี้บอกว่าอะไรดอกอ้อ
ดอกฟ้า
ดอกฟ้า
โอ้โห
ง่าย
อันอื่นมันไม่มีสีไงตรงกลางที่เป็นดอกเนี่ย
ไม่มี
ถูกไหม
ครับ
มันเป็นสีฟ้าดอกฟ้าและในที่สุดการดวลครั้งที่ห้าผู้ชนะได้แก่คุณเบลฟ้าเฟี้ยวสุด
ใช่ครับ
ทีโพแล้วไงทีเนี้ย
สวิงลิงโก
ผมก็ไม่ได้
เบลนี่ไปคุยกับเฟี้ยวฟ้าวได้เลย
ใช่ครับ
ชนะคนตรงกลางได้
ใช่อิม <coughs> ไม่รู้ว่าอะไรแต่ชนะคนตรงกลางอ่ะนี
โอ้โห่ รู้สึกเจ็บลึก
แล้วชนะใครไม่ชนะนี่ชนะคนมีความสามารถด้วยนะนี่ถือว่าเก่งมากสำหรับคุณกุ้งสุทธิราช
ใช่
ๆเก่งมาก
เวลามันช็อตนี่มันช็อตไปดื้อเลยนะ
ใช่ครับเมื่อกี้นี้มันแบบมันนึกไม่ออกเรามัวมองภาพด้วยแล้วก็แบบ มันมันไม่ไปเฉยๆอ่ะ
อืมผมคิดว่าเป็น
เออเอาละ
ขอขอให้ขอให้เก็บเงินรางวัลให้ได้เยอะแล้วกันนะครับ
อ่า
ขอบคุณคร
อ่
เยี่ยม
ับ
าอ่ะมาดูเงินรางวัลที่คุณเบลจะได้รับไปเลยดีกว่าเท่าไหร่ ชนะคุณกุ้งสุทธิราชนะครับหนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น ได้เงินกลับไป หนึ่งหมื่นบาท
เฮ้ย
อ่าใช้ได้นะเออได้หนึ่งถึงเวลาของคุณแล้วฮะคุณกุ้ง
รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีครับ
ปกติเราเล่นลิเกเนี่ยเราเล่นบนเวทีสูงไหม
ก็ประมาณสักเมตรนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าผมเล่นบนเวทีสูงก็จริงแต่ผมไม่เคยตกเวทีนะครับ
เอาละสิโอ้โหวันนี้ต้องมาลองครั้งแรกเลยสำหรับคุณกุ้งสุทธิราชอาสยามของเรา
โอ้ย เฮ้ยนี่ขนลุกเลยเนี่ย
เออก่อนจะลงไปเราร้องลิเกสักนิดหนึ่งได้ไหม
<coughs> ได้ครับได้ครับ
สักท่อน
เฮ้ย
ร้องแบบแบบกอลากอลาลาแบบลาแล้วฉันจะไปแล้วไม่กลับมาแล้วอะไรเงี้ย ต้องลาแล้วอ่ะ เพราะเนาะ
เดี๋ยวสิ
ยังยังฮะ
แฟนๆมาเชียร์ ฟังกันชัดๆกุ้งสุธิราชวงเทวัน มารายการตกสิบ หยิบล้าน จะไม่ไหวหวั่น อ่อนไหว อยากยืน คนสุดท้ายแต่ก็ต้องสถาน คงไม่ได้เงินล้านกลับไป
สดสดนี่ไง
โอ้โห นี่ ไม่ได้เงินล้านบนเวทีเดี๋ยวแม่ยกข้างล่างเขาเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว
ครับผม
เอาแหละแต่ต้องตกไปสภาพยังโอเคอยู่นะ
ยังโอเคครับ
นะพร้อมหรือยังคุณกุ้ง
ฮะ <laughs> อ่าฮะผมเคยเห็นแต่ในทีวีนะไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันจะน่าหวาดเสียวขนาดนี้ครับ
เคยเห็นในทีวีไม่แปลกถ้าเห็นในตู้เย็นจะแปลกครับผม
เอาล่ะ
เปิดไปเจอแต่ช่องฟิตบ้าบอ
ถึงเวลาของคุณกุ้งแล้วครับมาลุ้นกันเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
อ่ะ
สุธิราชพระเอกของเราไปแล้ว
สนุกมากครับมันมันเป็นความรู้ที่เราคำที่เราเคยได้ยินมาแหละแต่บางครั้งพอมันถึงเวลาที่มันอยู่บนเวทีจริงๆแล้วมันเจอกับเวลาที่มาจำกัดจากที่แบบว่ากะว่าจะเก็บตัวช่วยไว้จนแบบท้ายๆเลยอะไรเงี้ยแต่มันไม่ไหวจริงๆมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็เลยต้องเอามาใช้
เราไปดูกันครับว่านักสู้ที่เหลืออยู่มีค่าหัวกันอยู่คนละเท่าไหร่ครับ ใครจะได้เงินรางวัลกลับไปต้องมาลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ vivo Smartphone วาสลีนข้าวโพดอบกรอบตาทวิสโกอาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์แบรนด์เจนยูและยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลครับ กลับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับหกนักสู้ที่เหลืออยู่ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงพฤหัส หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ